สิ่งที่เขาแอบหวัง ว่าจะได้ยินจากคุณ เอามาดูเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่เก่งและแกร่งนะคะ สวยถึกและบึกบึน หรือถ้าคุณที่เป็นผู้ชายเนาะที่เข้ามาดูก็อาจจะแบบคุณเป็นคนที่เจ๋งมากๆคนหนึ่ง แต่ อะไรรู้ไหม สิ่งที่เขาแบบ อยากได้ยินจากคุณหรือรับรู้จากคุณก็คือว่า คุณรู้สึก ขอบคุณนะคะ ที่เขาคอยแบบอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนหรือเขาเป็นกำลังใจให้คุณอยู่ตรงนี้ หรืออีกอันหนึ่ง คุณ ขอความช่วยเหลือจากเขา หรือพึ่งพิงเขาอะค่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขา สามารถเป็นคนที่ ทำอะไรเพื่อคนรักได้ เป็นที่พึ่งพิงได้ แล้วทำให้เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยรู้สึกภูมิใจอะในสิ่งที่ ทำให้ได้ในสิ่งที่คุณร้องขออะค่ะ คือ มันเหมือนกับ เวลาใครมาขอความช่วยเหลือเราเนาะโดยเฉพาะยิ่งคนที่เรารักเนี่ยนะคะแบบ เราก็รู้สึกว่าอะถึงแม้มันอาจจะไม่ใช่อะไรที่มากมายแต่เราทำให้เขาได้อะเราก็รู้สึกดีใจอะที่ได้ทำให้อะเนี่ยนะคะ อย่างเช่นอะถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ย ปกติ คุณก็เก่งและแกร่งแหละ สวยถึกและบึกบึนแหละ ปกติคนเดียวก็อาจจะแบกกระสอบข้าวสารได้แบกแกลลอนน้ำได้ อะไรเงี้ย เนาะแต่เวลาที่แบบ บางทีอยู่กับคนที่คุณรักอะค่ะ คุณอาจจะแบบ ขอความช่วยเหลือจากเขานิดๆหน่อยๆไม่ใช่แบบว่าถึงขนาดทำอะไรไม่เป็นเลยอะนะคะ แล้วก็คุณก็รู้สึกขอบคุณเขาอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาได้ทำหน้าที่ ของความเป็นคนรักให้กับคุณ กลับกันถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นในสิ่งที่คุณผู้หญิงของคุณนะคะ เขาทำให้ได้ ทุกคนอยากได้รับ การยอมรับความภูมิใจที่ตัวเองสามารถทำให้ได้อะ Even beautiful things can bloom out of the darkness นะคะ แม้กระทั่งสิ่งที่สวยงามเนี่ย มันก็ยังเติบโตได้เบ่งบานได้ ในที่ที่อาจจะ ไม่ได้สมบูรณ์พร้อมหรือในที่ที่มืดมิดนะคะ ก็นี่ไง ถึงแม้ว่า เขา อาจจะเจอเรื่องราวแบบ ไม่ใช่สิ หมายถึงคุณนะคะ อาจจะเจอเรื่องราวที่มันไม่โอเคมา แต่ว่าการที่แบบ มีเขาอะเขายังเป็นด้านที่ดีของคุณ หรือทำให้คุณเห็นหนทางนะคะ หรือสามารถแก้ไขปัญหาให้กับคุณได้ เห็นปะ ก็เลยเป็นสิ่งที่เขาอยากได้ยินนะว่าเขาอะสามารถทำสิ่งนี้ให้คุณได้ นะคะ My heart is yours, always yours <laughs> และแอบอยากได้ยินด้วยนะว่า ฉันให้ใจเธอนะ หรือฉันมีใจให้กับเธอคนเดียวนะ เห็นปะ ก็ใครๆก็อยากจะเป็นคนที่สำคัญแหละเนาะ ก็ไม่ใช่แค่เราหรอกทุกคนนั่นแหละค่ะ นะ สิ่งที่เขานะคะ แอบหวังหรืออยากจะได้ยินจากคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้ดี หาความสุขให้กับตัวเองได้ ไม่ได้แบบ เรื่องไม่ใช่เรื่องยากอะไร แต่ว่าเขาก็อยากได้ยินเหมือนกันนะว่า คุณอยู่กับเขา หรือได้ใช้เวลากับเขา คุณรู้สึกมีความสุขนะคะ หรือ การมีเขาอยู่ทำให้คุณรู้สึก ถึงการเติมเต็มหรือ fulfill อะค่ะ แค่นี้เขารู้สึกว่าเขาแบบ รู้สึกดีมากแล้วอะที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของคุณนะคะI spent many years of my life trying to prove myself คุณน่ะอาจจะเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านเรื่องราวยากๆมาในชีวิตก็เยอะมาก จนบางทีอ่ะสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะหลอมรวมให้คุณค่อนข้างเป็นคนเก่งและแกร่งนะคะ แต่ในบางครั้งความแกร่งและเก่งนั้นนะเราก็ต้องการใครสักคนที่เหมือนเป็นอ้อมกอดที่อบอุ่น เป็นน้ำเย็นที่ปลอบประโลมนะคะ ซึ่งเขาอาจจะอยากได้ยินจากคุณก็คือว่า ถึงแม้คุณอาจจะผ่านเรื่องราวมาเยอะ แต่ว่า เขาเป็นพื้นที่ที่คุณอยู่แล้วรู้สึกปลอดภัยหรือ ถึงแม้คุณอาจจะเก่งและแกร่งจากในแต่ว่าบางครั้งคุณก็อยากจะ ทิ้งตัวแบบข้างใครสักคน ซึ่งคนนั้นอาจจะเป็นเขา เขาก็อยากมีความรู้สึกแบบเป็นที่พึ่งพิงให้คุณได้นั่นแหละ อีกอันหนึ่งนะคะ ด้วยความที่อาจจะผ่านอะไรมาเยอะ หมายถึงตัวคุณนะคะ ทีนี้ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณน่ะ จะเปิดใจหรือให้ใครง่าย นะคะ เพราะคุณแบบเจอบททดสอบชีวิตเยอะมากนะคะ จนมีเกราะกำบังตัวเองค่อนข้างแน่นหนา แต่ว่าอะไร คุณกำแพงเนี้ยมันเบาบางลง มันถูกทลายลง และคุณพร้อมที่จะอนุญาตให้เขาหรือเธอคนนั้นเข้ามา เขาอยากได้ยินว่าตัวเขามีสิทธิพิเศษที่เข้าถึงคุณได้นะคะ There is no dessert in this world has sweet taste like your voice แล้วต้องการคำชม อยากได้ยินคุณชมเขานะคะว่าคุณชอบฟังเสียงเขาหรืออยากได้ยินเสียงเขาหรือไม่มีเสียงใดที่ไพเราะเหมือนเสียงเขาเลย และสมมุตินะ สมมุติบางเคสบางกรณีถ้าคนของคุณนะคะ เขาอาจจะชอบพาคุณไปทานอะไรอร่อยๆหรือบางคนชอบทำอาหารให้คุณทานเนี่ย สิ่งที่เขาอยากได้ยินหรือหวังจะได้ยินคืออะไรรู้ไหมคำชม เก่งจังอุ๊ยอร่อยจัง ขอบคุณนะ ที่พามาทาน หรือถ้าเขาทำกับข้าวให้หรือทำอะไรให้กินอ่ะโอ๊ยอร่อยมากเลยอะไรเงี้ย อารมณ์แบบเนี้ยชมชมชม <laughs> เออ คุณกับเขาบางคนบางกรณีอาจจะห่างเหินกันเนาะนะคะ หรือไม่ค่อยได้เจอกัน บางคนก็อาจจะห่างเหินนะคะ หรือบางคนก็แค่ไม่ได้เจอกัน แต่ว่า สิ่งที่เขาหวังหรืออยากจะได้ยินจากคุณก็คือแบบ ยังไงอ่ะ คุณน่ะก็ต้องกลับมาหาเขาอยู่ดี ไม่ไปไหนต้องกลับมาเป็นของเขาหรือเธอคนนั้นอยู่ดีนะคะ Releasing I am detaching with love โอเค แต่ว่ามันมีด้านที่เขาอยากได้ยินด้วยนะว่าคุณเข้าใจในความเป็นเขา คือ ทั้งคุณและเขาอาจจะมีชีวิตส่วนตัวหรือมีชีวิตที่แบบ เป็นอิสระในบางครั้งในโลกของตัวเองเนาะ แต่ว่าในความเป็นอิสระในบางครั้งคือมีการปล่อยด้วยความเข้าใจว่าแต่ละคนก็มีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองนะคะ ทำไมถึงอยากได้ยินเพราะว่า คุณปล่อยเขาด้วยความรัก เพราะคุณให้เกียรติเขาและเชื่อใจว่าเขาไม่ไปไหน เขาอยาก ได้ยินหรือได้รับรู้ว่าโอเค คุณให้เกียรติเขา คุณแบบ ไม่ได้แบบ ต้องคอยแบบ ไปไหนอย่าไปนะ แบบยึดติดอะค่ะกับเขาอะค่ะ คือการที่เรากล้าปล่อยด้วยรักและเข้าใจไง <laughs> นะคะ มันก็เป็นการให้เกียรติที่มันไม่ต้องแบบมานั่งระแวงแคลงใจกันว่าปล่อยแล้วจะต้องออกไปไหน ต้องไม่มีใครเนี่ย มันคงไม่ได้มีใครชอบหรอกเนาะที่จะต้องมาระแวงกันตลอดเวลานะคะ The thought of you during separation hurt me like hell นะคะ แต่ว่าเขาอยากได้ยินนะว่าช่วงเวลาที่ไกลกันเนี่ยคุณคิดถึงเขาแบบ ใจจะขาดด้วยแหละนะคะ เขาอะนะคะเขาอะมีความต้องการในตัวคุณเนาะ และสิ่งที่เขาแอบหวังหรืออยากได้ยินก็คือเขาก็อยากได้ยินว่าคุณเองก็ต้องการเขาเหมือนกัน ยังมีความปรารถนา ยังมี passion ในตัวเขานะคะ บางคนก็อาจจะอยากได้ยินคำชมว่าเขาหรือเธอคนนั้นน่ะ มีเสน่ห์เย้ายวนดึงดูดขนาดไหนด้วยนะ อารมณ์แบบ เหมือนอยากจะมี feel แบบ มีลุคแบบแซ่บๆในสายตาของคนรักด้วยอยากได้รับคำชมแบบนี้เนาะนะคะ I'm waiting for your messages อยากได้ยินว่าคุณน่ะกำลังรอเขาอยู่นะ คุณรอเขาอยู่ตรงนี้รอข้อความจากเขานะคะ ก็แสดงว่าคุณยังคงจดจ่อกับเขานั่นแหละที่เขาอยากได้ยิน แล้วคุณจดจ่อกับเขาคือคุณให้ความสำคัญกับเขาไง เขาอยากเป็นคนสำคัญไงนะคะ I know we always connect. I can feel your voice around me even we apart. เขาอยากได้ยินหรือแอบหวังก็คือว่า ถึงแม้คุณกับเขาบางคนมากันนี้ไกลกันอะแต่คุณยังคิดถึงเขาหรือรู้สึกเชื่อมโยงกับเขาอยู่เสมอ คุณไม่ได้ไปเชื่อมจิต <laughs> กับใคร ยังคงมีหัวจิตหัวใจให้เขาคนเดียวเนาะ ก็เป็นแรนดอมนะคะ สุ่มไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ หากอยากได้เป็นเรื่องของตัวเองทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ